กลับมาพบกันอีกครั้งกับพืชปะทะซอมบี้พร้อมกับอัปเดตใหม่ This is Halloween This is Halloween เพื่อนๆชอบหน้าใหม่cee zaa หรือเปล่าครับผมโอ้โหน่ารักมากนะครับแหมคนบ้าอะไรชมตัวเองก็เป็นนะครับ <laughs> แต่น่ารักจริงนะ เนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้เป็นของที่ redeem ได้จาก gift card นะครับผมวันนี้วันสุดท้ายแล้วพอใส่กับหมวกปลาหมึกปุ๊บเข้ากันเลย กลายเป็นปลาหมึกมีเขี้ยวด้วย เอาละครับคลิปนี้อัปเดตใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไปเล่นอีเวนต์ใหม่ เอ๊อยู่ไหนนะ เอ้ยอีเวนต์ใหม่อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่เป็นด่านใหม่ที่ผู้พัฒนาเขาอัปเดตเข้ามานะครับผมด่านมีชื่อว่า Night Stand นะครับไม่ได้หมดแค่นี้มีตัวใหม่มาด้วยนะครับผมพืชใหม่เราและจะมารีวิว Jack O Lantern 499 Robux ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับกดซื้อมาเลยแล้วตอนนี้ผู้พัฒนาเขาทำการอัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดอัปเดตน้องตะวันแล้วนะครับผมน้องตะวันมาแล้วนะแต่ผมซื้อไม่ได้ ขาดอีกแค่8ขอฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดมาแล้วครับผมอ้ายมา4คนเบคอนวิ่งมาไม่ทันเมื่อกี้นี้ <laughs> เหลือกัน4คนแค่นี้เสียดายมากจริงๆเข้ามาเล่นได้5คนนะขาดอีกคนนึงผมจะโหวตเป็น Extreme ก็แล้วกันดูซิว่าเพื่อนๆเขาจะโหวตอะไรกัน Easy บ้าไปแล้วอันนี้มี Jack O' Lantern นะครับผมทำไมไม่เรียก Extreme ไปเลือกทำไม Easy เพื่อนๆเฮ้ยมี auto skip แล้ว <laughs> อัปเดตใหม่มี auto skip แล้วนะครับผมโอ้โห แล้วดูตัวที่เพื่อนๆใช้ดูดิตัวยังโหด <laughs> แล้วเรื่องโหมดยังน่ารักนะครับมี auto skip งั้นกด auto skip มาแต่เสียดายนะครับผมผู้พัฒนาเขายังไม่ได้อัปเดตปุ่มเปิดปิดเพลงเข้ามานะครับผมอยากให้มี bloxth.com มีบริการใน map เพชรโกทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ID พร้อมเล่นและจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไม่งั้นเราจะเปิด Sound Effect ให้กับเพื่อนๆฟังไม่ได้นะครับต้องรออัปเดตในครั้งถัดไปแหละผมคิดว่าน่าจะมีเราวางไปเลย Jack O' Lantern ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน250นะครับผมวางไว้ตรงนี้ จะได้ตีกับเขาไหมเนี่ย <laughs> จะเจอ Snap Dragon ลัดผมหมดป่ะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ น้องแจ็คเราไม่ได้ตีเลยนะครับผมพี่มังกรหยุดพ่นไฟก่อนได้ไหม <laughs> พี่มังกรให้ผมตีสักนิดงั้นอัปเกรดก่อนนะโอเคจากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับใช้เงินในการอัปเกรด200ครับจาก2ไป3 250และจะ max อยู่ที่เลเวล3นะครับ damage เรา45รัศมีการโจมตี21 cooldown 5วิ cooldown นานมากถ้าเทียบกับมังกรล่ะ มังกรเขายังอัพไม่ max นะครับผมแต่ว่าถ้าอัพ max แล้ว damage 45เท่ากันเลยเพื่อนๆรัศมีการโจมตี21ไหม 17.5 บวก 3.5 เป็น 21 เท่ากันแล้วก็ cooldown อ๋อ cooldown เขาเร็วกว่า cooldown ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1.8 วินะครับผมแต่ของเราอยู่ที่ 5 วิ ส่วนรูปแบบการโจมตีของเขาจะเป็นแบบ piercing ของเรานั้นเป็นแบบอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าไม่ได้ตีเลย โอเคได้ละได้ละเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเขาปล่อยอะไรออกไปไม่รู้นะครับผมเนี่ยเพื่อนๆดูดิ แอนิเมชันการโจมตีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปุ๊บเนี่ย ผู้พัฒนาครับ 499 Robux นะครับผมทำให้มันดีกว่านี้ได้ไหม <laughs> ผมเสียไม่ต้อง 499 Robux นะแอนิเมชันการโจมตีพี่ไม่ชัดเจนเลยอ่ะมันเป็นเหมือนกับการที่เขาผงกหัวแล้วก็ปล่อยอะไรออกมาจากตรงเนี้ยนะครับผมตรงเถาของเขา แล้วตามเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยเวลาเขาโจมตีเนี่ยเพื่อนๆคอยสังเกตนะดูนะ ปึ๊บโจมตีมาฮึบ ฮึบนี่โจมตีมาจะเป็นแบบนี้นะครับผมไม่รู้เขายิงอะไรออกไปเรามองไม่เห็นเลยเดี๋ยวต้องรอโหมดถัดไปครับขอจบโหมดนี้ก่อนทุกคนดูนี่ผมวางไปเมื่อกี้ตรงนี้นะครับผม Jack O' Lantern เราแล้วจะกดอัปเกรดปั๊บ เดี๋ยวผมจะกดอัปเกรดยังไงมันติดผนังอ่ะเพื่อนๆอ๋อได้อยู่ได้อยู่โอเค เราจะต้องหันหน้าจอแบบนี้ <laughs> มีแบบนี้ด้วยเว้ยแล้วก็สงสัยมากเลยเพื่อนๆคอยดูนะ ซอมบี้ที่ออกมาตรงนี้นะครับผมมันจะมีพี่เบิ้มอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นปะ ซอมบี้คนคุกมันเกี่ยวอะไรกันกับฮาโลวีนครับเนี่ย มีพ่อมดด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ wizard ซอมบี้ครับแล้วเมื่อสักครู่นี้เป็น peasant small แล้วก็จะมี peasant small ที่เป็นบอสนะครับผมพี่เบิ้มก่อนหน้านี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเหมือนใส่หมวกอัศวินอะใช่ปะอันนี้ถังไม่ใช่ ถังไปก่อนนี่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  เนี่ยเป็นหมวกอัศวิน knight ซอมบี้อ๋อโอเค wave 20แล้วสุดท้ายโอ้โห เราเจอมังกร ตัวอย่างเบิ้มอ่ะ HP เท่าไหร่ HP โอ้เยอะอยู่นะทุกคน ผมต้องวางเพิ่มตรงนี้ไม่ได้ไม่งั้นหลุดเข้าฐานแน่นะครับผมเอาไม่อยู่ Snap Dragon ก็ไม่ไหวนะครับผมวางไปวางไปเร็วๆๆๆทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอัปเกรดเร็วๆเข้าวางไปตรงนี้อีกหนึ่งตัว slow ผมว่าพอแล้วผมวางแต่ Jack O' Lantern ไปเลยก็แล้วกันนะครับผมเอ้าทำไมวางตัวสุดท้ายไม่ได้อ่ะอ๋อไม่พอครับพระอาทิตย์เราจะต้องขายทิ้งก่อน ขายตรงนี้ทิ้งปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ทิ้งขายที่ไม่ได้ใช้ขยับมาวางบริเวณด้านหลังนะครับผมไหวปะเนี่ย หวังว่าจะไม่หลุดนะ อัปเกรด max มา HP เหลือเท่าไหร่ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน HP เหมือนไม่กระดิกเลยนะครับผม HP 20,000 ถึกมากอะ ตีกันแทบไม่เข้าแล้วไหน Snap Dragon น่ะ Snap Dragon ของเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงเขาหลุดเหรอ1 2 3 4เอาก็อยู่นี่ เพื่อนขายทิ้งแล้วนะครับผมแต่น่าจะมีพระอาทิตย์ไม่พอหรือเปล่าก็เลยยังไม่วางผมคิดว่าน่าจะใช่นะเพื่อนๆมันฟาร์มไม่ได้แล้วไงพระอาทิตย์อ่ะพอสิ้นสุด wave ปุ๊บเขาจ่ายเป็น passive income per wave นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายเป็นวินะในส่วนของน้องทางตะวันตรงเนี้ยที่เพื่อนเขาวางก่อนหน้าเนี้ย โอเค เหลือเท่าไหร่ 12,000 ไม่ไหวอะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกคนเลือก easy ผมรู้แล้ว นี่เป็นสาเหตุหลักๆ ขนาดมีตัว stun นะ โอ้ my god ลุงนี้ผมวางไปช่วงบริเวณด้านหลังเยอะๆดีกว่า ไม่รู้ไงว่าบอสมันจะโหดขนาดนี้ทุกคน <laughs> เหมือนเกมมันไม่สมดุลยังไงไม่รู้นะครับผม คือลูกน้องเนี่ยอ่อนมาก แต่พอเป็นบอสแล้วแบบ <laughs> จะชนะยังไงเนี่ย ขนาด Snap Dragon ยังเอาไม่อยู่นะครับผม ตัวเติม 499 Robux ก็ไม่ได้ช่วย ไม่ไหวครับ 4 คนต้องมา 5 คนเนี่ยเพื่อนๆ no ไม่ต้อง no เพื่อน เดี๋ยวเราเริ่มกันใหม่ หาพวกอีก 1 คน แล้วก็วางใหม่ เฮ้ย แต่ว่าแพ้แล้วได้ gem นะครับผม ครั้งก่อนๆเนี่ยแพ้แล้วไม่ได้ gem นะ ได้มา 125 พอดีเลย ครั้งถัดไปเราจะได้ซื้อน้องทานตะวันได้นะครับ มาครับน้อง Sunflower 750 gem ซื้อแล้วใส่แทนตัวไหนดี เอา Pea Shooter ออกPea Shooter ผมไม่ได้ใส่ ผมใส่เป็น Repeater งั้นเอา Repeater ออกแล้วก็ใส่แทนตัวนี้ โอเค ไม่รู้ว่าเขาให้ในส่วนของพระอาทิตย์เราเท่าไหร่นะครับ Peach unit มัน trade กันไม่ได้พวก จะให้ยังไงล่ะเนี่ย easy นะ อย่ามีใครไปเลือก medium นะ แค่ easy ก็ตุยแล้วนะครับผม แล้วก็ auto skip มาเหมือนเดิม เพิ่มเติมผมวางหน้าปากทางตรงนี้โอเค ปล่อยให้เพื่อนๆเขาวางบริเวณตรงกลางนะครับผม มันต้องวางช่วงแบบกระจายไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆเฮ้ย พลังของเราหรือเปล่า เมื่อกี้หรือว่าไม่ใช่ ของเราตีเป็น AOE เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมอัปเกรดเป็นเลเวล2แล้วก็วาง Sunflower ไปตรงนี้ Sunflower Limit ในการวางกี่ตัวครับเนี่ย 3 ตัว ตัวที่ 4 ฟาร์มพระอาทิตย์แป๊บหนึ่งนะ ตัวที่ 4 ก็ยังได้อยู่ครับ แล้วตัวที่ 5 ล่ะ ตัวที่ 5 ก็ได้อยู่เพื่อนๆ อย่าบอกนะว่าวางกี่ตัวก็ได้ แต่จะวาง max ไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะไม่มีตัว damage เราวางแค่นี้พอนะครับผม แล้วก็กลับมาอัปเกรดน้องฟักทองของเราต่อ Jack O' Lantern เพื่อนๆ ผมได้เห็นแอนิเมชันการโจมตีของ Jack O' Lantern แล้วนะครับผม เป็นการปล่อยไฟออกไปแบบนี้ครับผม เปลวไฟสีเขียวด้วยนะ ไม่เหมือน Snap Dragon นะครับผม อันนี้เท่กว่าเยอะครับ เปลวเพลิงจากนรกครับผม แผดเผาดวงวิญญาณของซอมบี้ จงมอดไหม้นี่ไง เป็นไง อุ้ยแล้วเผาแบบเหมือนติดแบบเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นคล้ายๆการโจมตีที่แบบว่าติดอยู่กับพื้นเนี่ยเห็นปะนะครับ พอเขาเดินผ่านเขาก็โดน burn ไปแบบนี้นะครับผม มันเป็น AOE ไม่ใช่ AOE เป็น Piercing Burn นะครับผม ว้าว เจ๋งมากครับ แล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ เนี่ย มีเส้นอะไรส้มๆด้วยไม่รู้ใคร buff อะไรให้กับเราหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ปะเหมือนเพื่อนๆเขาจะยังไม่รู้ว่าหายนะรอเราอยู่ wave ที่ 20 ครับผมมันออกมาแล้วกระปอมยักษ์ <laughs> เพื่อนๆผมต้องขายแล้ว ขายน้อง Sunflower ก่อน น้อง Sunflower เนี่ย max level 3เหมือนกันนะครับผม โอเค ขายทิ้ง ขายทิ้งให้หมด ขายทิ้ง พอไม่มีคีย์ลัดแล้วมันจะกดยากนิดนึงนะครับ แล้วก็มาวางด้านหลังตรงนี้ วิ่งเร็วด้วย เอ้ย ลืมไป เอ้า เมื่อกี้ออกด้านซ้ายรอบนี้ สับขาหลอกออกด้านขวา <laughs> มังกรตัวนี้มันกวนครับเพื่อนๆ โอ้ my god เราเจอมังกรกวน จะสู้ยังไงเนี่ยเพื่อนๆ มี Jack O' Lantern แค่คนเดียวนะครับผมเพื่อนๆเขามีแต่ตัวเริ่มต้นน่ะ ไม่ไหวอ่ะ ดู HP ดิ HP เหลือ 16,000 นะครับ 16,000 เฮ้ย ถ้าผมกดใช้อันนี้ได้ไหม29 Robux เนี่ย อยากรู้เหมือนกันครับว่าสามารถระเบิดมังกรได้หรือเปล่านะครับผม Cherry Bomb เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขยับมาใกล้ๆ ดู HP ก่อน HP 15,000 นะเพื่อนๆ โอเค กดไปปุ๊บ Cherry Bomb มา Cherry Bomb ตูม ตูม อับอ๋อ ต้องวางก่อนเหรอ ไอเราก็คิดว่าแต่แบบใช้ได้เลย Cherry Bomb มาครับ เฮ้ย แล้วเดี๋ยว เอาเมื่อกี้ผมติด hitbox เบคอน สรุปว่า Cherry Bomb 29 Robux ไม่ได้วาง อ๋อ แต่ว่ากดได้โอเค ตกใจหมดแหม่ วางตรงนี้ก็ได้ เอ้ยทำไมวางไม่ได้อ่ะ วางไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อ๋อ มันขึ้นจุดสีแดง ผมมองไม่เห็นต้องวางตรงทางเดินแบบนี้ ตกใจหมดเลยโอเค Cherry Bomb มาครับ ตุ้ม ระเบิดไปแล้วนะเมื่อกี้ ระเบิดหรือสะกิด ดู HP ซอมบอท Dark Dragon เพื่อนๆ ไม่ไหวอ่ะ 29 Robux ซื้อไปนี่คือเปลือง Robux มาก บอสหรือว่าตัวอะไร โหดเกิน ตูม เรียบร้อยครับผม บ้านแตก เอาทำไมบ้านไม่แตกอ่ะ อ๋อ มีการหยุดด้วย <laughs> หยุด โชว์ความแข็งแกร่งก่อนเข้าบ้าน รู้งี้ผมไป Mommy Return ดีกว่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว Mommy Return ไว้คลิปจะถัดไปนะครับผมคลิปนี้มารีวิวสำหรับอัปเดตใหม่ให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมก็จะมี Jack O' Lantern ที่ว่าเป็นตัวเติมนะครับผมจริงๆ ผู้พัฒนาเขาอัปเดตมาเยอะนะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม 1 2 เฮ้ย อันนี้ตัวเก่าไม่ใช่ 1 เฮ้ย อันนี้ตัวเก่าปะเนี่ย เดี๋ยวนะต้องนับตั้งแต่ตรงนี้ดิ ต้องนับตั้งแต่ตรงนี้ ทีพีเตอร์นะครับผม 3 หัวไป แล้วก็มีตัวเติมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ 3 ตัวนะครับผม ตอนนี้มีตัวที่โหดกว่า Snap Dragon แล้วนะครับ ก็คือเจ้านี่ครับผมเพื่อนๆ น้องเห็ดเนี่ย 15,000 นะครับ ต้องฟาร์มกันแบบยาวๆเลย โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนั้น อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ